ก็ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงข้าวตั้งท้องออกรวงกันแล้วนะครับก็ใกล้จะเห็นรอยยิ้มของชาวไร่ชาวนากันแล้วนะครับก่อนที่จะเห็นรอยยิ้ม นะครับก็ต้องมีการให้ปุ๋ยบำรุง รับรวงข้าวนะครับก่อนที่จะทำให้ข้าวได้ผลผลิตที่มีเม็ดเต่งเม็ดตึงเม็ดใหญ่ได้คุณภาพนะครับแล้วทีนี้เราจะใส่ปุ๋ยอะไรเพื่อจะรับรวงข้าวจะใส่ 46-0-0 ร่วมกับ 0-0-60 ได้ไหมนะครับได้ไม่ได้เราไปหาคำตอบกันนะครับ ก่อนที่จะทำการให้ปุ๋ยพืชหรือให้ปุ๋ยข้าวของเรานะครับเราก็ต้องมาทำความเข้าใจนิดนึงนะครับเกี่ยวกับ ธาตุอาหารของพืชนะครับซึ่งจริงๆแล้วพืชโดยทั่วไปนะครับก็จะต้องการธาตุอาหารไม่ว่าจะเป็นธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมนะครับธาตุอาหารหลักก็คือธาตุที่จำเป็นสำหรับพืชและพืชต้องการมากนะครับข้าวเราก็เช่นกันนะครับ ธาตุ N ก็คือธาตุไนโตรเจนนะครับที่จะทำให้ข้าวเรา มีใบเขียวมีการแตกกอดีนะครับถ้าเราบำรุงข้าวดีนะครับแตกกอดีนั่นก็หมายความว่าเราจะได้ผลผลิตที่มากขึ้นนะครับในข้าวหนึ่งต้นนะครับก็เท่ากับข้าวหนึ่งรวงนะครับยิ่งข้าวแตกกอเยอะเท่าไหร่รวงก็จะเยอะขึ้นนะครับนั่นก็คือผลผลิตเราจะเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ สำหรับปุ๋ยตัว P นะครับก็คือฟอสฟอรัสนะครับที่จะช่วยให้ข้าวเรา แตกรากดีนะครับรากเดินนะครับทำให้ข้าวในหนึ่งรวงมีเมล็ดมากขึ้นเพิ่มจำนวนเมล็ดในหนึ่งรวงนะครับและก็สุดท้ายก็คือ ตัว K ก็คือโพแทสเซียมนะครับโพแทสเซียมก็จะทำให้เมล็ดข้าวของเราเนี่ยมีเม็ดใหญ่เม็ดเต่งเม็ดตึงนะครับสร้างน้ำหนักให้กับเมล็ดข้าวของเรานะครับซึ่งจะทำให้ข้าวเราได้คุณภาพนั่นเองนะครับ ทีนี้เมื่อเรา ทำความเข้าใจเกี่ยวกับสูตรปุ๋ยเบื้องต้นนะครับเราก็มายิงคำถามกันเลยนะครับว่า 46-0-0 ใช้ร่วมกับ 0-0-60 เพื่อใช้ในการรับรวงหรือใช้ในช่วงที่ข้าวกำลังตั้งท้องได้ไหมนะครับตอบเลยว่าได้ครับมันอยู่ที่ความพึงพอใจของเรามันอยู่ที่ความต้องการของเรานะครับแต่ถามว่าข้าวของเรามันต้องการไหมมันต้องการอาหารตัวนี้ในเวลาช่วงนี้ไหมนะครับก็เหมือนคนเรานั่นแหละครับ ในช่วงเด็กที่ต้องการโปรตีนมากๆในการสร้างกล้ามเนื้อนะครับเราก็ให้โปรตีนในจำนวนมากๆเพื่อสร้างกล้ามเนื้อเพื่อจะให้เด็กมีการเจริญเติบโตนะครับถามว่าสารอาหารอย่างอื่นเด็กต้องการไหมต้องการเหมือนกันครับแต่ว่ามันไม่ได้ต้องการเยอะในช่วงเหมือนโปรตีนนะครับ ข้าวก็เช่นกันคุณจะใส่ 46-0-0 ในช่วงตั้งท้องได้ไหมได้ครับแต่ถามว่าชาวนาส่วนใหญ่นะครับเอะอะกูก็จะใส่ 46-0-0 46-0-0 ยัดเยียดเข้าไป 46-0-0 นะครับ ข้าวแตกกอ กูก็จะใส่ 46-0-0 รับรวงกูก็จะ 46-0-0 นะครับเพราะว่าข้าวเขียวคือข้าวที่มีคุณภาพข้าวที่สวยข้าวที่ จะสร้างผลผลิตได้ดีนะครับข้าวไม่เขียวคือข้าวไม่ได้คุณภาพ ไม่มียูเรียไม่มี 46-0-0 คือข้าวไม่สวยไม่งามผมต้องยัด 46-0-0 เข้าไปคือความเข้าใจของเกษตรกรชาวไร่ชาวนาบ้านเรานะครับข้าวไม่เขียวคือข้าวไม่สวยนะครับ คือการที่เราให้ข้าวใบเขียวผิดช่วงก็เหมือนเราให้อาหารคนผิดช่วงนั่นแหละครับ ช่วงที่มันจะต้องการ เมล็ดเราจะให้ 46-0-0 มันก็คงไม่เหมาะนะครับ ก็ต้องดูช่วงปุ๋ยมันก็บอกอยู่แล้วนะครับบำรุงใบบำรุงดอกบำรุงผลถ้าคุณเอาบำรุงใบมาใส่บำรุงดอกบำรุงผลมันก็จะได้แต่ใบนะครับมันยังไม่ได้ผลผลิต นะครับที่เขาบอกว่าเป็นพืชดูใบนั่นเองนะครับมันก็จะได้แต่ใบ นอกจากจะได้ใบแล้วครับได้โรคมาด้วยนะครับได้แมลงมาด้วยนะครับ เพราะว่าเมื่อข้าวมีความเขียวมันก็จะเรียก แมลงหนอนเพลี้ยมาเลยข้าวหอมใบหอมนี่ครับใบเขียวเท่าไหร่ก็ตัวล่อแมลงทันทีนะครับเชื้อโรคเชื้อรามานะครับตามมาทุกอย่างนะครับหนอนกอมาแล้วครับเพลี้ยจักจั่นมาแล้วครับเต็มเลยนะครับ แล้วต่อมาก็คือจะส่งผลให้ข้าวล้มเพราะว่ามันสูงอย่างเดียวมันไม่มีความแข็งแรงข้าวล้มก็จะทำให้เก็บเกี่ยวยาก จ้างรถเกี่ยวเขาก็มาเกี่ยวให้นะครับล้มลงไปเมล็ดข้าวโดนดินโดน หินโดนทรายในพื้นดินเราก็จะส่งผลให้เมล็ดข้าวเราเมล็ดด่างไม่ได้คุณภาพนะครับแล้วก็จะทำให้ ข้าวเราหักคอรวงนะครับ ส่งผลเสียมากมายนะครับและช่วงนี้นะครับเป็นช่วงหน้าฝน ปริมาณไนโตรเจนในอากาศที่มีปริมาณสูงอยู่แล้วนะครับแล้วเรายิ่งให้ปริมาณไนโตรเจนที่มีอยู่ในปุ๋ยเข้าไปอีก มันก็เหมือนเรายัดเยียดเข้าไป ยัดเยียดเข้าไปถามว่าพืชมันต้องการมันไม่ต้องการนะครับ เรายัดเยียดเข้าไปก็ส่งผลเสียตามที่ผมได้กล่าวมานะครับทั้งโรคแมลงหนอนเพลี้ยนะครับ ถ้าถามว่าเราจะใส่ 46-0-0 ร่วมกับ 0-0-60 ได้ไหมนะครับผมก็ตอบอีกเช่นเคยนะครับได้ครับ 46-0-0 มันก็คือแม่ปุ๋ย 0-0-60 มันก็คือแม่ปุ๋ย คือการที่คุณอัดแม่ปุ๋ยเข้าไปนะครับไม่ว่าจะเป็นแม่ปุ๋ยตัว N นะครับไนโตรเจนแม่ปุ๋ยตัว K โพแทสเซียมนะครับ เพื่อจะทำให้ข้าวใบเขียว เพื่อจะสร้างผลผลิตให้ข้าว ได้ปริมาณมากๆวัดอย่างเดียวนะครับคนไทยไม่รู้เป็นอะไรนะครับชอบเกินโดสชอบเกินอัตราครับเขาให้ใส่1ไป10เขาให้ใส่10ไป100นะครับคือกลัวข้าวไม่สวยข้าวไม่งาม กลัวจะได้ข้าวน้อยนะครับ กูอัดไว้ก่อนละครับ มาเลยเต็มที่นะครับทั้ง N ทั้ง K ใส่เข้าไปนะครับ คุณลืมไปว่าสิ่งที่คุณใส่ไปเยอะ พืชมันต้องการไหมข้าวมันต้องการไหมข้าวมันไม่ต้องการเยอะขนาดนั้นนะครับมันไม่ใช่พืชสวนมันไม่ใช่ผลไม้ที่ต้องการ โพแทสเซียมเยอะที่จะช่วยในการสร้างดอกสร้างผลที่มีปริมาณเยอะๆนะครับ ข้าวเขามีบริษัทปุ๋ยทำปุ๋ยมาเป็นสูตรที่พอเหมาะพอควรนะครับเท่านี้อัตราเท่านี้ปริมาณเท่านี้ มันก็เหมาะสมแล้วนะครับไม่ต้องเยอะไม่ต้องโดสนะครับแล้วยิ่งเราใส่ ธาตุ N ธาตุ K เข้าไปโดยที่ไม่มีฟอสฟอรัสเลยมันได้ไหมครับได้ก็ตามที่ผมได้กล่าวมานะครับ ข้าวของเรามันต้องการทั้งธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมนะครับ แต่ว่ามันต้องการปริมาณไม่เท่ากันมากน้อยไม่เท่ากันตามช่วงตามเวลานะครับแต่ถามว่าข้าวหรือพืชของเรามันขาดได้ไหมมันขาดไม่ได้ครับคุณให้ธาตุอาหารไม่ครบ นะครับคุณไม่ได้ให้ฟอสฟอรัสเขา อัตราการ แตกรวงหรืออัตราการสร้างเมล็ดในหนึ่งรวงมันก็จะไม่มีนะครับ แทนที่จะได้ข้าวปริมาณเยอะขึ้นคุณก็ได้น้อยลงนะครับ ปกติแล้วนะครับชาวนาจะคิดว่าข้าวมันต้องการแค่ธาตุ N ธาตุ P ธาตุ K 3ธาตุเท่านั้นนะครับจริงๆแล้วข้าวมันก็ต้องการธาตุอาหารทั้ง13ธาตุนะครับแต่จะต้องการมากน้อยเท่าไหร่นะครับมันก็อยู่ตามช่วงตามเวลานะครับถามว่าขาดได้ไหมมันก็ขาดไม่ได้นั่นแหละครับ เรายังไงแล้วก็ต้องให้ธาตุอาหารเสริมกับพืชไปนะครับเมื่อเราให้ธาตุอาหารครบในช่วงแรกบำรุงใบดีบำรุงต้นดีแข็งแรงนะครับ มีใบหนาใบเขียวสมบูรณ์นะครับข้าวมันก็จะพร้อมที่จะออกดอกให้เราแตกรวงให้เรานะครับเราก็แค่เสริมปุ๋ยในช่วงรับรวงช่วงข้าวตั้งท้องนะครับให้ ปริมาณที่เหมาะสมไม่ต้องมากไปไม่ต้องน้อยไปไม่ต้องโดสนะครับ แล้วทีนี้ปุ๋ยสูตรไหนนะครับที่เหมาะสำหรับ การรับรวงข้าวและจะทำให้ข้าวได้ผลผลิตที่ดีนะครับก็ประมาณว่า15 5 25ก็ได้นะครับ15 78นะครับ28 20ก็ได้นะครับเพราะว่า ปริมาณเหล่านี้นะครับบริษัทปุ๋ยเขาคำนวณมาแล้วนะครับว่า เหมาะสำหรับข้าวนะครับไม่ต้องให้เยอะนะครับ ข้าวเราต้องการธาตุอาหารครบทั้ง3ธาตุนะครับไม่ใช่ว่าให้แต่ไนโตรเจนให้แต่โพแทสเซียมนะครับโดยที่ไม่ให้ฟอสฟอรัสนะครับ มันต้องให้ครบทุกธาตุนะครับข้าวมันก็พร้อมที่จะให้เม็ดให้รวงที่ดีที่มีคุณภาพ ให้เม็ดใหญ่เม็ดเต่งเม็ดตึงเม็ดหนานะครับ นี่ก็คงเป็นประโยชน์นะครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่จะเลือกปุ๋ยที่คิดจะหาปุ๋ยมาใส่ช่วงรับรวงนะครับแค่เราทำความเข้าใจว่าพืชต้องการธาตุอาหารอะไรในช่วงไหนเราก็จะเสิร์ฟอาหารให้ตรงใจข้าวตรงใจพืชของเราได้นะครับไม่ใช่ตะบี้ตะบันใส่เข้าไปนะครับมีอะไรกูก็จะใส่เข้าไปอย่างนี้มันก็จะส่งผลเสียนะครับ ทำให้ข้าวเรา ไม่ได้ผลผลิตเท่าที่ควรเป็นโรคต่างๆที่จะตามมานะครับ ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอให้มีความสุขในการทำการเกษตรเจอกันคลิปต่อไป ขอบคุณครับ